สวัสดีครับผม A and N Channel ครับทุกคนครับมื้อนี้ทุกคนก็อยู่กับโชควิทยาฟาร์มนะครับโชควิทยาฟาร์มหมูนะครับผมมื้อนี้มันหยุดนะครับผมพาพี่น้องนะครับมาเบิงหมูนะครับตอนนี้หมูอายุได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันแล้วนะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่ครับพี่น้องหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันนะครับก็คือกำหนดจับนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับอีกประมาณสิบเอ็ดมื้อนะพี่น้องเนาะจะทำการจับหมูแล้วนะครับอ่าก่อนที่เขาไปชมห้องหมูนะครับเดี๋ยวพามาชมห้องอาหารก่อน ห้องอาหารนะครับตอนนี้คือเป็นเบอร์ซอหนึ่งนะครับเป็นเบอร์ เบอร์ใหญ่นะครับเบอร์หมูใหญ่นะพี่น้องนะครับกะ นี่ครับผม ก็มี เอฟ ซี นะครับที่ทักมามาเม่นในช่องนะครับว่าคิดฮอดหมูแล้วนะครับมาทายหมูให้เบิ่งแน่นะพี่น้องเนาะนะครับผม นะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นในเรื่องของห้องอาหารนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งในห้องหมูครับพี่น้องมาโตใหญ่ซ้ำได้แล้วนะครับเนาะผม อ่าเข้ามาแล้ว โอ้บ่ได้พอกันโดนนะครับ หมูครับโตใหญ่แล้วนะพี่น้องนะครับกา เบื้องหลังน่าจะลอยก็โลดละพี่น้องนะครับหมูชุดนี้นะครับนี่ครับอันนี้คอกแรกครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆโดยที่ไม่ต้องซูมนะครับนี่ครับ โอ้ หมูอายุหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันนะพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับ ตายไปแล้วนะครับโอ้แหน่นคอกเลยตายไปแล้วสาม อ่า สามสิบห้าตัวนะพี่น้องนะครับตายเยอะกว่ารอบที่แล้วอยู่นะครับพี่น้องรอบที่แล้วนี่ตายสิบก็ตัวนะครับ อ่ารอบที่แล้วนี่ตายสิบ สิบเอ็ดตัวครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ กาโตโตใหญ่ พ่อพ่อจับแล้วนะครับพี่น้องนะครับ กาอีกสิบเอ็ดมือครับพี่น้องกาสิทำทำการจับแล้วนะครับผม อันนี้พามาชมมาเบิงนะครับมี เอฟ ซี นะครับเรียกร้องมาให้มาพามาเบิงหมูนะครับผม นี่นะครับ เริ่มเริ่มที่จะโตใหญ่กันแล้วนะครับแน่นคอกไปเบิดแล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับผม การรอบนี้นะครับก็ถือว่าโตใหญ่ก็รอบที่แล้วหลายเติบอยู่นะครับ ต้องค่อยๆย่างครับเขาเขาจะตกใจนะครับ นะครับผม เนี่ยโอ้ตัวนี้ตัวบกเอฟเลยนะครับ ตัวใหญ่คักนะพี่น้อง หมูอายุร้อยสี่สิบสี่วันครับผม เขาบริษัทกำหนดจับนะครับอายุร้อยห้าสิบห้าวันกับห้าเดือนกว่านะพี่น้องนะครับ อันนี้มาหอดคอกที่สี่แล้วนะพี่น้องนะครับคอกที่สี่นะครับผม นะครับ ผมจะถ่ายมุมกล้องแคบๆให้เบิ่งนะครับคันมุมกล้องกว้างๆมันจะ หมูจะดูดูโตตัวน้อยเกินไปนะครับนี่นะครับผม กันนี้ครับ ยืนซี่ตัวก็เต็มแล้วครับผม นะครับ อันนี้อันนี้ครับผมหมูหมูหลายสายพันธุ์เนาะรอบนี้เนาะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับตอนลงใหม่ๆนะครับอันนี้มีหมูด่างพร้อมนะครับ นะครับหมูสามสี่สายพันธุ์พูละนะครับบางหันก็มีเห็นเห็นหมู อ่าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับตัวสีแดงๆดอกไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์ใดนะครับ อ่าจำจำซื้อพันธุ์บ่ได้ครับเป็นนอนนอนอยู่หันก็มีนะครับอาจจะนั่นนั่นตัวกำลังลุกขึ้นนะพี่น้องข้างใน นี่ครับตัวนี้ครับพี่น้อง ยางมาแล้วนะครับ อ่าต่อมามาชมคอกที่หกนะครับนี่ป่ะครับหมูนะครับสี สีจะบ่ขาวไปเบิดนะครับจะมีทั้งการนะครับทั้งโตการโตแดงนะครับผม รอบนี้เฮาลงเจ็ดร้อยยี่สิบห้าตัวนะพี่น้องเนาะนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบห้าตัวเคมไป ยี่สิบ สองตัวมั้งครับถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้องเนาะนะครับอ่ากาตายไปแล้วสามสิบห้านะครับกะลบกะลบออกนะครับส่วนที่เกิดยี่สิบสองนะครับเท่ากับต้องรับผิดชอบนะครับ โอ้ ตัวนี้นะครับบอกเอฟเลยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับผม อันนี้ข้อที่เจ็ดนะพี่น้อง นี่ครับ เลี้ยวไปเต็มอัดยัดบสุคอเลยพี่น้องนะครับ ผมกับประเดชเขามาทายโดนแล้วนะครับเพราะว่ากะหนึ่งหลายอย่างงานสองอย่างน้ำลานถูกดีนะพี่น้องเนาะผมก็เห็นผมแต่รีวิวตลาดถูกดีพี่น้องก็บ่ค่อยได้มารีวิวหมูปันไดนะครับผมนะครับ ทั้งอ่า เจ้าของกับช่วงที่ผ่านมาบางหันนะครับก็ได้ไป อ่าสัมผัสกับโรคอย่างต่างๆกับบ่กล้าเข้ามาในฟาร์มนะครับกะย่านกะย่านนำเชื้อโรคนะครับเข้ามาในฟาร์มพร้อมนะครับก็เลยบ่ ได้เข้ามาในฟาร์มปานใดนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คอกที่สิบครับผมคอกที่สิบ ตัว เบิ่งด้วยสายตานะพี่น้องเนาะนะครับต่างตาบักคักเลยตั้งแต่ตอนที่ลงใหม่ๆนะครับ เขาอาจจะบ่ชินอ่าบ่บ่ชินกับเสียงนะครับอาจจะบ่ชินกับในเรื่องของลักษณะกลิ่นของเขานะครับเขาก็เลยอาจจะมีความตกใจนำนะครับ นะครับ รอบนี้ก็ใหญ่สมบูรณ์ดีอยู่ครับ ตัวน้ำพุ เอฟเลย ไอ้เจ้านี่นะครับ <laughs> เนี่ยมาละ ตัวใหญ่มากเลยครับผมตัวนี้ นะครับ อ่ามาดูคอกที่สิบสองครับพี่น้องนะครับ กับบริมีอย่างหลายครับพี่น้องกับเป็นบรรยากาศผ้าชมหมูนะครับผม ในเรื่องของสาระความรู้ยังกับบอบอได้ให้ดอกนะครับก็คือผ้ามาเบิงหมูเท่านั้นเองนะครับผม อันนี้คอกที่สิบสามครับ เดี๋ยวคลิปในการเริ่มต้นขั้นตอนในการเฮ็ดฟาร์มหมูคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เฮ็ดคลิปลงอีกคลิปนึงเป็นฉบับสั้นๆนะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้เรียนรู้นะครับศึกษากันนะครับผม นะครับ อ่าต่อมาข้อที่สิบสี่ครับผมข้อที่สิบสี่ คอกที่สิบห้าครับ นี่ครับพี่น้อง ผมยืนอยู่คอกที่สิบห้าแล้วเลี้ยวขึ้นไปข้างบนครับนะครับ เต็มคอกโมลูมิลี่เลยพี่น้องนะครับ เพราะว่าเขาใกล้ได้ออกใกล้ได้จับแล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้คอกที่สิบหกครับผม ทั้งหมดมีสิบแปดคอกนะพี่น้องเนาะแต่สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยจะเป็นคอกอ่าอนุบาลหมูที่ หมู ที่บ่แข็งแรงนะครับ อ่าอย่างอย่างคอกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นคอกอนุบาลหมูป่วยที่หายป่วยแล้วนะครับ แล้วก็คอกที่สิบแปดเนี่ยจะเป็นหมูป่วยนะครับ แล้วก็มันจะมีคอกทางในอีกนะครับนี่อันนี้คอกที่สิบแปดแล้วพี่น้องเด้อ จะมีคอกทางในอีกนะครับที่จะเอาไว้ไทยหมู หมูที่อ่อนแอที่สุดนะครับเพราะว่าหมูมันโตใหญ่แล้วมันเต็มมันโค้มมันขี่กันไม่ใช่ในการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นนะครับอย่างพวกนี้ก็น่าจะหายหายห่วงแล้วครับผมนี่ จ้างงานตัวนี้ก็เป็นพันธุ์กลางๆเนี่ยผมกับบอ ผมก็จำซื้อพันธุ์บ่ได้นะครับว่ามันซื้อพันธุ์อหย่างนะครับเพราะว่ามันคละกันมากนะครับผม ตอนนี้พัดลมเขาเปิดอยู่ที่หาตัวพี่น้องตัวนี้เปิดบ่ได้เพราะว่ามันชำรุดนะครับ ก็เปิดได้แค่หาตัวนะพี่น้องเนาะในเรื่องของพัดลมนะครับ กาควรจะเปิดทั้งหกอ่ะล่ะแต่ว่าตัวนี้มันชำรุดนะครับ มันก็เลยอ่า พอกระเทือนสอบไหมพี่น้องก็เลยว่าให้จับหมูก่อนจังสิสอบนะครับผม กาที่หมูอนุบาลหมูป่วยอาจจะเสียงดังจักหน่อยได้พี่น้องนะเดี๋ยวผมไปพาไปเบิ่งหมูป่วยนะครับอันนี้เป็นระบบพัดลมนะครับที่ อ่า ใส่หัวควายเหล็กปั่นนะพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นคอกอนุบาลหมูนะครับ ตัวนี้ บ่มั่นใจว่า จะจะรอดบ่นะครับนอนอยู่นี่นะครับแต่ว่าสองตัวนี้ก็น่าจะเป็นหมูป่วยครับมันเล่นไม่อยากมาไปหนีนะครับ เนี่ยครับผมอันนี้คอกที่สิบแปดนะพี่น้อง คอกที่สิบแปดคอกอนุบาลหมูป่วยนะครับพวกนี้น่าจะพลาดและละนะครับ ครับผมพี่น้องกับเมื่อนี้กับพาพี่น้องมาชมนะครับ หมูอายุหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันนะครับกับสี่เดือนเศษจะห้าเดือนแล้วนะพี่น้องเนาะอีกประมาณหกมือกับครบห้าเดือนเต็มนะครับ กำหนดจับรอบนี้นะครับกับการเลี้ยงหมูของบริษัท CP ทองอุไรนะพี่น้องเนาะ เลี้ยงแบบประกันราคานะครับผมกำหนดจับวันที่ท่านเด็กหูวันที่นะครับแต่ว่า ทางสัตวบาลทางหมอเขาบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวันนะพี่น้องเนาะก็คือจะกำหนดจับนะครับผมกา หน้าตอนนี้หมูในคอกก็เหลือประมาณหกร้อยก็ตัวครับพี่น้องนะครับเพราะว่าตายไปแล้วสามสิบห้าตัวนะครับจากเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็จะเหลือหกร้อยอันนี้เหลือหกประมาณหกร้อยเก้าสิบตัวนะพี่น้องเนาะเพราะว่าตายไปแล้วสามสิบห้านะครับผมกับหกร้อยเก้าสิบเนี่ยก็เต็มคอกอันยัดอยู่คือเก่านะพี่น้องเนาะนะครับกา สำหรับท่านที่นะครับคิดถึงหมูนะครับวันนี้ผมก็ได้มาไทย ลงตามสัญญาแล้วนะครับผมกา สำหรับที่ท่านที่สนใจนะครับกา สามารถนะครับ ทักไลน์นะครับมาสอบถามมาเล่นมาเยี่ยมมายามกันได้สำหรับท่านที่เฮ็ดหมูอยู่แล้วมีฟาร์มหมูอยู่แล้วก็ทักมาพูดคุยกันได้แล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมขึ้นไลน์ไปให้นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับผมกาเมื่อนี้กับพาพี่น้องมาชมนะครับหมูซื่อๆนะพี่น้องบ่ได้มีสาระบ่ได้มีความรู้อีหยังมากมายนะครับพามาชมหมูซื่อๆนะครับผมกาอ่า เป็นการอัปเดตนะครับกับการเลี้ยงแบบประกันราคานะครับ รอบที่สองนะครับจะมีการจับรอบที่สองนะพี่น้องเนาะ กาเดี๋ยวมืออ่ามือที่จับเนี่ยผมคงจะบ่ได้มาอัปเดตนะเพราะว่าย่านผิดกฎ YouTube นะครับเพราะว่ามันก็อาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์อะไรอย่างนี้นะพี่น้องเนาะผมก็จะมาอัปเดตแค่ในเรื่องของอ่าผลกำไรที่ได้นะครับแทนนะครับ อ่าผมเคยทายไปแล้วรอบนึงนะครับในเรื่องของการจับหมูก็คือผมอยากมันผิดกฎนะครับที่ลง YouTube บ่ได้นะพี่น้องเนาะผมก็เลยจะขออนุญาตนะครับไม่มาถ่ายเนาะเดี๋ยวจะถ่ายในจะมาบอกสู่ฟังในเรื่องของผลตอบแทนในรอบนี้ในจังใดแล้วก็อ่าตอนลงหมูอะไรอย่างต่างๆนะครับก็คือรอบรอบต่อไปเนี่ยผมจะมาบอกสู่พี่น้องฟังนะครับเนาะกับมื้อนี้ก็ อ่านำมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะแต่คือการนะครับทำมากาฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้บ่พลาดคลิปดีๆนะครับจากช่องผมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่สำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็คงต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ